สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับผม
พระเจ้าใหญ่องค์เตยวัดป่าแสนคนทั่วแห่
อัปเดตสินค้าวันที่ สิบสาม มกราคม สองห้าหกห้า นะครับผม
ขอพรได้สมหวัง
ณร้านโกสัมพีมิวสิคครับผม
ลูกเจ็บหนักโดนพิษรักปวดประดัง
เสียงกลาง สิบห้านิ้วครับผม
เฝ้าคอยหวังจะเหลือผู้ผู้อยู่ร้อนแรม
งานบริษัทนะครับ ค่ายพี เอสครับผม
ดูพาแต้มประวัติศาสตร์ก่อน
เสียงแหลมครับ P Audio ครับผม
เป็นมา
พร้อมกล่องครับผม
ว่าบนว่าว่ากำพันก่อนเก่า
พี เอส อาร์อาร์
ฝากให้ชน
ตู้พลาสติกนะครับ ตู้พลาสติกงานบริษัทโปรยูโรเทค
รุ่นหลังศึกษาเอา
งาน เอ็น พีอีนะครับผม
วังชนเขาสร้างไว้แต่ไห
คอร์ส อี คิว Effect ครับผม
น กา
ชุดแท้ทั้งหมดนะครับ
ออกจากหันหน้าโต๊ะใส่สวรรค์ทั้งตรงแสงจันทร์งามแท้คือมาพระรถท่าโมนั้นก็ดีแท้บ่น้อยสุดเป็นบังตะเม็นดอกตะเสียเบิ่งสมันวันในพากันไหนเขาเอาอีกหลายทีอยู่เมืองอุบลอยากให้มาเบิ่งไปลองกินมาเลยเป็นหนังสือใจเดียวมากำมาสองฟังเทลาวเดียวมากำมาสองฟังเทลาวมาได้สังยันมาเที่ยวเมืองอุบลเด้อ
นี่ครับผม ด้านหลังก็สายสัญญาณ ต่างๆนะครับ มีทุกอย่างครับผม สายสัญญาณครับผม Power Amp เอกซาวครับหกพัน เอกซาวหกพันแล้วก็เบต้าทีครับผม มิกดิจิตอลครับผม ด้านในก็เป็น
เที่ยวเมือง
พี เอสนะครับ
อุบล
อันนี้เป็นเทอร์โบหน้าโค้งนะครับ
เด้ อ
ของร้านเมืองไทยนะครับ พร้อมดอกครับผม ตู้มาจากบริษัทเลยครับ <coughs> ออเดอร์หกครับผม
แซกหวานหวา
ด้านหน้ามันจะบางๆหน่อยนะ
น
ด้านหน้ามันจะบางๆหน่อย หน้าตะแกรงครับผม หน้าตะแกรงส่วนเทอร์โบเป็นหน้าผ้าครับผม rack ครับผม
ลำสิ่งลำยาวพาผู้สาวเดินนะเดินวังจัก
rack สิบสอง ยู อ่า ลึกยี่สิบเอ็ดแล้วก็ rack พลาสติกของเอ็น
รอบนี้เด้าให้ขาดไปเลย แอวขาดแอวขาด
พีอีนะครับ สภาพมือหนึ่งเลยนะครับ rack เอ็น พี อี
อันแนวปีนนะครับรอบหน้าไม่ใหญ่
กองครับผม
ฝ้าปีนจังนารอบหน้าจังฝ้าปีน
กองชุด
เย้
ซี บี นะครับผม งานสวยๆ
อันนี้เปลี่ยนผ่าซะก่อน
body อลูมิเนียมนะครับผม body อลูมิเนียม สวยๆเลยนะครับ
ฝากพี่น้องสนุกสนานกันต่อในช่วงนี้กับลำซิงลำยาวกับนักศึกษาเด้าฟ้าปีนโชว์
ขึ้นไฟมากนะครับชุดนี้ ออกมาจากร้านนะครับผม อ่า แล้วก็เป็นพวกไม้สายนะครับบอส
เตยเสียเดือนย้ายน้ำกัน
แล้วก็สามิลัน อ่า ไม้ครับผม ส่วนตู้ต่างๆสามารถโทรมาสอบถามได้นะครับผม
เสียงแซกมันหวาน
โทรมาสอบถามได้ทางเบอร์ศูนย์เก้าสองเก้าสองสามเก้าเจ็ดห้าสี่
ลำสิ่งลำยาวฝากต้อนผู้สาวต่อหน้าเวทีพร้อมนี้ครับ
และเบอร์ ศูนย์แปดศูนย์หกสี่สองแปดสามหนึ่งแปดนะครับผม
เสียงพินเสียงแค้นอีสานบ้านเฮา คอยเล่นคอยกินคอยลิ้นคอยเมาอยากกินก็รินเอาอยากเมาก็รินเอง
สามารถโทรมาสอบถามได้ครับผม อัปเดตสินค้าวันนี้ ตู้มีหลายแบบหลายสูตรนะครับส่วนตู้จะอยู่ด้านหลังร้านนะครับผม
เอฟซีคนสวยสโลมา เอวหน่อยเร็ว
ตู้จะอยู่ด้านหลังร้านนะครับ
โอ้ โอ้เย่ โอ้นี่
ขอบคุณครับผม
นี่ โอ้ ยิ้มน้ำแนวเป่าแสกยิ้มน้ำแนว